สวัสดีครับผม BSK นะครับในวันนี้เรามาดูอัปเดตใหม่ของเกม Tower defen X กันหน่อยนะครับผมจะเป็นอัปเดตอ่า Tower ตัวใหม่นะครับเป็นอัปเดตของตัว Machine Gunner Tower นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอย่างที่สองนะครับผมจะเป็น map อ่า Lobby นะครับผมคือให้เราเข้าไปเลือก map ได้แล้วนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่า Tower ตัวใหม่มีความสามารถอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราจะไปดูวิธีการเข้าไปเลือกโหมดในล็อบบี้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับวิธีก็คือให้ทุกคนเข้ามาที่ Play ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนกดปาร์ตี้นะครับ เพราะถ้าเรากดอันนี้มันจะแบบค้นหาห้องนะ ก็คือเรา ไม่เจอห้องอยู่แล้วนะครับ โอเคเราอยากเลือกโหมดอันไหนเราก็กดตรงนี้เลยนะครับ ส่วนเราวันนี้เราเอาโหมด Elite ก็พอนะครับ ผมจะได้รีวิวง่ายๆนะ โอเคเราเลือก Elite ไปเลยนะครับ แล้วก็เราสตาร์ทเกมไปเลยนะครับ ผมมันจะเริ่มให้เราเลยนะ โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในหน้าล็อบบี้ของการเลือกด่านแล้วนะครับ ก็คือถ้าทุกคนมี วี ไอ พี เราสามารถเลือกด่านแบบนี้ได้เลยนะครับผม เมื่อเรามี วี ไอ พี เราอยากเลือกด่านด่าน Block Out ก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมอันแรกมันจะเปลี่ยนเป็นด่าน Block Out คือด่านที่เราเลือกเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าทุกคนไม่มี วี ไอ พี ทุกคนสามารถกดสุ่มได้นะครับ สุ่มได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับผม อ่า สุ่มฟรีๆนะครับ ห้า ครั้ง เผื่อเราอยากได้ด่านอื่นนะครับผม ก็คือตอนนี้คือมันสุ่มเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาด่านนี้ดีกว่านะครับ Oil Field นะครับผม มารีวิวเจ้าตัวใหม่กันดีกว่านะ Let's go เลยนะครับ วิธีการเล่นก็น่าจะเป็นการเข้าไปกด E ไหมเออใช่ แล้วก็กด ready นั่นเองนะครับโอเค ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ราคาวางของเจ้าตัวนี้ อ่า ตอนแรกนะ เมื่อวานนะครับผม ผมมาดูนะ ตอนแรกมันราคาพันสี่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนจะถูก buff ขึ้นมาแล้วนะครับผม ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม ตอนแรกมันยิงตัวได้แค่ตัวพื้นดินนะครับ หลังๆมันยิงตัวบินได้แล้ว ก็คือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนซื้อเลยนะ โอเค ตอนนี้เรารอเงินนะครับ เราขาดเงินอีก ร้อยห้าสิบบาท เราจะได้วางเจ้าตัวนี้แล้วนะ โอเค ตอนนี้เรามีเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวางไปเลยแล้วกันนะ ประมาณตรงนี้แล้วกัน เนี่ยครับทุกคนเวลาทุกคนเห็นไหมตรงนี้มี skill ด้วยนะครับ ก็คือถ้ามันแบบตรงนี้มันยิงไม่ได้ก็คือเราต้องแค่เลื่อนก็พอนะครับ นี่เห็นไหม แต่ว่าบางทีถ้ามันเลื่อนแล้วก็แบบบางทีมันจะช้าหน่อยนะครับผมมอนอาจจะหลุดไปเยอะแล้วก็ได้นะ เห็นไหมเห็นไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นด้านล่างกันดีกว่านะครับขั้นด้านล่างราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับผมจะลดความเร็วในการยิงลงไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรา up ไปเลยนะราคาแค่เจ็ดร้อยเท่านั้นนะโอเคเราปรับให้มันเป็นฝั่งนี้หน่อย นี่ข้อดีมันคือตรงนี้เลยนะครับ เหมือนเป็น sentry ขั้นอัปเกรดเลยนะครับผมถ้าเรามี sentry มันก็คือแบบ ถ้าเป็น sentry ธรรมดาคือมันจะปรับไม่ได้นะครับวางตรงไหนเป็นอย่างเป็นอย่างนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นด้านล่างนะครับผมขั้นที่สองนะครับราคาอยู่ที่แปดร้อยนั่นเองนะครับผม ก็ damage จาก สองจุดห้า จะเพิ่มมาหนึ่งนะครับเป็น สามจุดห้า นะครับระยะเพิ่มมาห้านะครับผมจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบเก้า นะครับเดี๋ยวผมขั้นต่อมานะครับขั้นด้านบนนะครับผมขั้นแรกนะราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ damage จะเพิ่มจาก สามจุดห้า เป็น ห้าจุดห้า นะครับผมระยะจาก ยี่สิบเก้า เป็น สามสิบสอง นะครับ ตอนนี้คือมันยิงยับเลยนะอ่านี่เหมือนเรามาหลุดวงมาแล้วเราก็ปรับได้นะครับให้มันมายิงฝั่งนี้ได้นั่นเองนี่แหละคือความดีของมันนะครับ แต่บางทีมันช้าเกินไปนะผมคิดว่า <laughs> กว่ามันจะแบบปรับตัวเสร็จก็คือมันมันจะออกวงอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา up ไปเดี๋ยวผมมาดูที่ขั้นต่อมานะครับขั้นด้านบนนะครับขั้นที่สองราคา หนึ่งพันสามร้อย นะครับผม damage ห้าจุดห้า กลายเป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ ไออันอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับผมไอที่เป็นศูนย์ไปหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะหรือเปล่านะอันนี้ไม่มั่นใจนะจริงนะครับ ใครรู้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอันนี้ขออภัยทุกคนด้วยนะผมไม่รู้นะครับอันเนี้ย โอเคเรา up ไปเลยนะครับมีเงินแล้ว อ๋อ ถ้าเราถ้ามันกำลังปรับเป็นฝั่งนี้คือมันอัพไม่ได้นะ อ่า ต้องให้มันวางก่อนนะครับ นี่เราอัพได้แล้ว damage เจ็ดจุดห้า เลยนะ ก็แรงเอาเรื่องเลยนะครับ วันนี้ทุกคนดูเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับผม ไอ้เจ้าขั้นด้านบนนะครับ จะยิงตัวล่องหนไม่ได้นะ ตอนนี้มันยิงได้แล้วนะครับผม โคตรโหดอะ ตอนนั้นแบบผมเศร้ามากเลยเพราะมันยิงไม่ได้นะครับ เป็นอะไรที่แบบ แย่มาก แต่ว่าตอนนี้คือมันยิงได้แล้วนะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ โอเคผมมาที่ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นราคา หกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้เรามีเงินพอแล้ว ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมเดบิวต์ขั้นด้านบนก่อนนะครับผม ขั้น หกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ damage จาก เจ็ดจุดห้า เป็น สิบ นะครับ reload time ศูนย์จุดหนึ่งห้า กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ลบมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ แล้วก็มองเห็นตัวล่องหนแล้วนะครับ แล้วก็จะมีระยะของไอ้เจ้าวงสีน้ำเงินนี่เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ นะครับผม โอเค เราอัพไปเลย พอเริ่มมีตัวออกมาแล้ว นี่ damage สิบ แล้วนะครับ ตอนนี้คือยิงตัวล่องหนได้แล้วนะ เก่งมากๆเลยนะ อืม สบายๆเลยนะครับตอนเนี้ย เดี๋ยวเราให้เฮลิคอปเตอร์เราช่วยหน่อย ขั้นต่อมานะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เลยนะ ตอนแรกมัน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ตอนนั้นผมมาลอง จริงๆผมลองเล่นดูแล้วนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้นะ ก็คือแบบ ตอนแรกมันราคาแพงกว่านี้นะครับ แล้วก็ยิงตัวล่องหนไม่ได้นั่นเองนะ ก็คือตอนนี้มันน่าจะ buff มาแล้วนะครับ ก็คือถือว่าดีมากเลยนะ คือถ้ามันไม่ buff มาก็คือแบบไม่ค่อยโหดนะครับผม แต่นี่มัน buff มาก็คือเก่งมากๆเลยนะครับ โอเคเราอัพไปเลย นี่นี่ก็นี่ขั้นสุดท้ายนะครับ ราคาเท่าเดิมเลยนะ นี่คือขั้นสุดท้ายนะครับผมเราสามารถยิงตัวแอร์ได้นั่นเองนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ เดี๋ยวรอเงินก่อนนะครับ ใช้เงินถึง สี่หมื่น เลยนะ โคตรแพงเลยนะผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นด้านล่างกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าเราจะอัพไอ้ขั้นด้านบนได้น่าจะนานสักพักเลยนะ โอเค มาดูกันหน่อย ขั้นด้านล่างนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม damage เจ็ดจุดห้า เป็น ยี่สิบจุดห้า นะครับ damage ใช้จาก bullet กลายเป็นเลเซอร์นะครับผม คือกระสุนเจาะเกราะนั่นเองนะครับ อ่า เพิ่ม เพิ่มอัตราการยิงมา ศูนย์จุดสิบ นะครับผม ระยะจาก สามสิบสอง เป็น สี่สิบสี่ นะครับ มองเห็นตัวล่องหนนะ แล้วก็มีให้กด skill ด้วยนะครับ ก็คือขั้นด้านบนนะครับ จะเป็นสายยิงรัว แต่ว่ายิงเบานั่นเองนะครับผม แต่ว่าขั้นด้านล่างจะเป็นยิงช้า แต่ว่ายิงแรงนั่นเองนะครับ โอเคผมมาดูที่ขั้นด้านล่างนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผม damage จาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบหกจุดห้า นะครับ ระยะ สี่สิบสี่ เป็น ห้าสิบ นะครับผม ability จาก level หนึ่งเป็น level สอง นะ เออ ลืมให้ดู ability เลยนะครับ ability นะครับผมจะเป็นการ buff damage นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff ระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff อัตราการยิงด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้ได้ทุกๆ สิบสอง วินาทีนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเราอัปเกรดไปมันจะเพิ่มเป็นเลเวลสอง ก็คือมันจะ อ่า buff ได้แรงกว่านี้อีกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราอัพไปเลย อ่า นี่เห็นไหม เมื่อกี้มัน damage buff สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มัน buff ห้าสิบ เลยนะ เราอัพไป buff ไปหน่อย โอ้ damage แรงมากเลยนะครับตอนเนี้ย ตอนนี้คือเราต้องรอแค่เงินแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเงินนั่นเองนะ โอเคครับผม ตอนนี้เรามีเงินแล้วนะครับ มาดูขั้นสุดท้ายของสายด้านบนกันบ้างนะครับ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม damage จาก สิบแปดจุดห้า เป็น สี่สิบสามจุดห้า นะครับ แล้วก็ไอกระสุนไอ้นี่ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันคืออะไรนะ ไอ้หนึ่งไปสี่นี่นะครับ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีการอ่ายิงตัวแอร์ได้แล้วนะครับผม แล้วก็จะเป็น stun immunity นะครับ แล้วก็มีระยะไอ้วงๆนี้นะครับผมจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็น สองร้อยยี่สิบ นั่นเองอ่ะเราอัพไปเลยนะเพราะเดี๋ยวมีตัวหลุดออกไปนะครับมันจะไม่ดีเอาโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นสุดท้ายของสายล่างกันบ้างนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับผม damage จาก สี่สิบหกจุดห้า เป็น หนึ่งร้อยหกจุดห้า เลยนะเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ระยะจาก ห้าสิบ เป็น ห้าสิบห้า นะครับผมแล้วก็อันนี้จากหนึ่งเป็นสองนะครับอันนี้ไม่มั่นใจจริงๆนะครับใครดูคอมเมนต์หน่อยนะอันนี้ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ability จากเลเวลสองเป็นเลเวลสามนั่นเองนะครับโอเคเราอัพไปเลยนะตอนนี้มีเงินโคตรเยอะเลยแหมนี่ buff ไปหน่อยนี่โอ้โห damage หนึ่งร้อยแปดสิบหกเลยนะครับแรงมากๆเหมือนเรามีตัว sniper เลยนะครับผมแต่ว่ายิง ศูนย์จุดสอง วินะไอ้เจ้าตัวนี้ผมคิดว่ามันสามารถโดน buff จากเจ้า อี ดี เจ ได้นะครับตอนนั้นผมลองดูแล้วนะ คิดว่าน่าจะโดนได้นะครับ buff ของ อี ดี เจ นั่นเองนะตอนนี้เรามาถึง wave ที่ ยี่สิบห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องการฆ่าบอสอย่างรวดเร็วผมคิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้สามารถเอาไปเล่นโหมด Expert ได้เอาเรื่องอยู่นะครับ ทุกคนคิดว่าไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมสำหรับตัวใหม่นะครับคิดยังไงว่ามันโหดหรือเปล่านะ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อื้อฮือพี่ชายตายซะแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับผมอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่าแค่มารีวิวตัวเฉยๆนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ